สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Like สาระนะครับ รายการดีๆที่นำเสนอเรื่องราวหลากหลายสาระความรู้ควบคู่ความบันเทิงที่หลายหลาก ซึ่งเรารับรองว่าคุณต้องกดไลค์นะครับ
ไลนะครั บอ่ะวันนี้เปิดรายการมาอย่างร่าเริงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปซึ้งกันต่อ
นะถ้าท่านผู้ชมจำเรื่องราวที่เราบอกเล่ากันในเมื่อวานนี้ได้เป็นเรื่องราวของสุสาน
ค่ะ ใช่
ที่มีความสวยงาม
ค่ะ
และที่มีความสวยงามไม่แพ้ในเรื่องของการออกแบบนั้นยังมีความประทับใจสอดแทรกอยู่มากมายใน
อ่า ใช่แล้วค่ะ
บรรดาห้าสุสานที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้นะครับ
มันเป็น เรื่องของความรู้สึกความรักล้วนๆเลย
นะ ก็มีทั้งความรักของสามีภรรยา
ค่ะ
ความรักของพ่อกับแม่ด้วยนะฮะ
แล้วก็แบบเรื่องเศร้าๆ
นะ
ทั้งในเรื่องของหนุ่มคนหนึ่งที่มาทำงานกะว่าจะกลับบ้านเกิดแล้วก็ไม่ได้กลับด้วย
อืม ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับเตรียมปังตอไว้เลยดีกว่าฮะ
ทำไมคะ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
นึกนึกว่าเอามาเอามาผ่าสุสานให้ดูว่าเป็นยังไงข้างใน
อ๋อ โอ้ย น่ากลัวไปนิดนึงนะคะอย่างนั้น เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนดีกว่า ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะคะ
ครับ
อีก ห้า เรื่องราวของเราค่ะ